เนาะ คือแบบของเขาของเราหน้าไป เรียกของเขาขนาด เจ๊าให้นะ ตื่นแต่เจ๊าเลยเจ้า เตรียมตั๋วไปวัด ไปตานขันข้าวหื้ออี่ป้อกับแม่อุ๊ยมอนนะเจ้า แล้วก็ไปแวะกาดนัดเจ้า แวะกาดนัดก็ได้หลายอย่างเจ้า ได้เส้าหวด ได้หม้อนึ่ง โอ้ ได้แอ๊บข้าวเจ้า บ่ใจ้แอ๊บข้าวแก่นนี่นะ มันเป๋นแอ๊บข้าวแก่นน้อยมีอยู่ละ ไปซื้อแอ๊บข้าวแก่นใหญ่ขึ้นมาแหมน้อยนึ่ง <laughs> ก็หม้อนึ่ง ชุดไว้สำหรับนึ่งข้าวอะเจ้า ชุดเล็กๆ นะเจ้า ตี้ผ่านมาก็นึ่งข้าวอยู่เจ้า แต่ว่าใจ๊ซึ่งเหรอเจ้า นึ่งแบบตี้มันเป๋นจั้นเป๋นจั้นเป๋นเหล็กนั่นน่ะ แล้วเอานึ่งผักนึ่งป๋าตวยอะเจ้า ใจ๊เนี่ยเจ้า นึ่งข้าวตวย เอาไปหุงไข่ก็ ใผอยากได้แบบว่า เอาไว้นึ่งข้าวดีๆ อะเจ้า ใส่ไหซึ่งนึ่งข้าวดีๆ อะกะ ซื้อสักหวดมาหวดข้าวเจ้า ถูกใจ๋ขนาดเลยนะ ก็ยังแอ๊บข้าวแก่นใหญ่มาเลย ใหญ่มาให้แบบนี้เนี่ย แก่นก๋างใหญ่กว่านี้เนี่ยเจ้า สักหน่อยเนี่ย <laughs> แก่นใหญ่มันน้อย กิ๋นได้คนสองคนอยู่ ถ้ากิ๋นบ่รู้นะ เดี๋ยวซื้อแก่นใหญ่มาแหมน้อย เผื่อลูกบ่าว <laughs> บางทีไปแอ่วเจ้า ไปหั้นไปนี่อย่างเจ้า ตี้ใผจะนึ่งข้าวไปตวยเจ้า นึ่งข้าวแล้วก็ทอดจิ๊นทอดป๋าทอดไก่เจ้าไปตวย <laughs> ไปเถิงก็แวะจอดเจ้า จอดข้าวเลยเจ้า บ่ต้องแบบว่าไปหยุดกิ๋นข้าว จอดปั๊ม แล้วก็เปิดท้ายแล้ว กิ๋นกั๋นเลยเจ้า สบายดี ก็ใผใค่อยากซื้อขนมมันก็แวะเซเว่นเจ้า <laughs> ง่ายๆ เจ้า คนบ้านนอกเจ้า คนบ้านนอกเหมือนเก่า <laughs> ไปไหนก็ห่อข้าวเจ้า สบายดี ทั้งๆ ตี้บ่าเดี่ยวนี้แค่มีสตางค์ไปตางใดก็ได้กิ๋นแล้วเนาะ มันติดเป๋นนิสัยไปหั้นแล้วเจ้า <laughs> ไปหั้นก็ห่อข้าวไปเจอ ก็ดีหน่อยเจ้า บ่ต่างกิ๋นดี ประหยัดตวย <laughs> จะได้มีสตางค์แอ่ว สตางค์ช้อปปิ้ง <laughs> ไก่ทอดอร่อยเนาะ ส้มตำไก่ย่างให้เยอะขนาดเลย เนาะ ไปกาดนัด ได้ผักบุ้งมาตวย งามงามเจ้า น่าหักนะ มื้อแลง ปี้จะแก๋งส้ม ใส่ส้มป่อยน่ะ ใส่ป๋า มาเลย ผักบุ้งงาม ผักบุ้งแก้วเจ้า ผักบุ้งน้ำ ผักบุ้งหนองเนาะ ยอดอ่อนๆ อยู่นะ แล้วอุ้ยมาขาย มัด 10 บาท มัดเจ้ามัดว่า เหมือนจ้อดอกไม้เจ้า เป๋นใครก็เลยซื้อมาสองมัดเจ้า เป๋นหกมาเลยเจ้า ใหญ่ๆ ลำ กิ๋นด้วยกั๋นนะเจ้า แล้วมา เข้าแล้ว กิ๋นข้าวกั๋นหรือยังนี่เจ้า กึ๊ดหยังบ่ออกนะ ต๋อนนี้นะ มีมะเต็ดอยู่ข้างบ้านเนี่ย มาต๋ำเน่อ มา ต๋ำมะเต็ด ต๋ำมะแตง มาเจ้า กิ๋นกั๋นหลายๆ คนลำดี อร่อย เดือนนึ่งก็ผ่านไปเร็วๆ นะเจ้า จะก๋างเดือนหันละ จะหมดเดือนหันละ ไวขนาดนั้น จะเถิงวันตี้ 14 แล้วนะ มีใผซื้อดอกไม้หื้อก่อแหน่ <laughs> ซื้อดอกไม้หื้อตั๋วเก่า <laughs> แฟนปูใครนะฮักนะ บอก ตั๋ว กิ๋นกล้วยเนี่ย ดอกไม้มันจะอิ่มบ่ <laughs> วาเลนไทน์ซื้อกล้วยไปใคร <laughs> น่าจัง ดอกไม้ได้ไปจะได้เขาเหี่ยวอะ มันจะอิ่มไหมหรอก ตลก <laughs> น่ารักเลย ใผได้ดอกไม้ก็ยินดีเจ้านะเจ้า ใผบ่ได้ก็ซื้อคนเดียวเจ้า <laughs> ถ้ามาอั้นก็ซื้อแลกกั๋นกับเปื้อนก็ได้เจ้า <laughs> อู้เล่นนะเจ้า เนี่ยเอาเล่น เนี่ยเอาม่วน เนี่ยเอาหัวไปเจ้านะเจ้า เนาะ เนาะ คือของเขาของเราหน้าไป เตรียมของไปวัดนะเจ้า นะเจ้าเนี่ยนะ วิธีการหันข้าว หรืออาบน้ำก็สบายใจ๋ครับ มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะ ตันอยู่นะ มาเตะอยู่ข้างบ้าน เอามาต๋ำสู่กั๋นกิ๋นหลายๆ คน ลำดีนะเจ้า หรือว่าไปซื้อก็ยังตันอยู่นะเจ้า ต๋อนนี้นะ ข้าวลำ มันเกิดข้าวเจ้า มักขนาดเลย เผ็ดๆ ลำๆ เดี๋ยวปะกั๋นใหม่นะเจ้า คือว่าของตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า หิวขนาดเลยเจ้า